ขั้นตอนที่ 1 เราจะตัดกระดาษขนาด 10 คูณ 10 เซนติเมตรนะคะ 2 นะคะ ติดสติกเกอร์ ลงในช่องสี่เหลี่ยมขนาด 10 คูณ 10 เซนติเมตรที่เราตัดไว้ให้รอบนะคะ ที่ 3 นะคะ เจาะรูแล้วผูกเชือกเพื่อจะนำไปผูกในจุดที่เราต้องการนะคะขั้นต่อมานะคะ ผูกไว้ริมหน้าต่าง วางไว้บนหลังคานะคะ
ติดไว้ที่โต๊ะครับ ติดไว้ที่ชั้นวางรองเท้าค่ะ ติดไว้ริมห้องน้ำครับ ผูกกับต้นไม้ค่ะ ผูกไว้ที่สนามบาสค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อปุณการเข็มกิจวันนี้ผม วันจันทร์ผมไปทดลองเอาสติกเกอร์ติดที่โต๊ะ ผลตอบรับก็คือฝุ่นเกาะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแบมนะคะ อันนี้ติดไปตั้งแต่วันจันทร์ พอวันพุธก็มีเศษขยะมาติดเต็มเลย แล้วก็มีแมลงปอ อันนี้ติดไว้ที่หลังคาค่ะ แล้วก็อีกอันนึง อันนี้ติดไว้ที่ชั้นวางรองเท้า มีเศษฝุ่นเต็มเลยค่ะ
กันได้ทำการทดลอง นำแผ่นใสไปติดกับกระดาษ และนำไปแปะไว้บนหลังคา จะเห็นได้ว่ามีฝุ่นเกาะบริเวณพลาสเตอร์
สวัสดีครับ ผมชื่อพีทนะครับ วันนี้จะมานำเสนอ ผมเอาสติกเกอร์ติดไว้ วันจันทร์ถึงวันพุธ
ที่ไหนครับ
ติดไว้ริมหน้าต่าง ติดไว้ริมหน้าต่างมีขี้ฝุ่น
อันนี้ติดไว้ที่ตรงสนามบาส มีฝุ่นเกาะ อันนี้ติดไว้ใต้ต้นไม้ มีฝุ่นเกาะ
จากการทดลองวันนี้ทำให้รู้ว่าอากาศประกอบด้วย
ก๊าซต่างๆ และไอน้ำ แล้วก็ฝุ่น